โอเค network delay เยอะ สนทำไมครับ กลัวเหรอครับ กลัวเหรอครับ แอนนี่ฟาร์มเหรอ
ฟาร์มได้
กูไม่เคยเห็น ไม่ใช่หรอกกูไม่เคยเห็น
<laughs>
จะแย่งกันฟาร์มทำไมวะ โอเค นั่น
เฮ้ยเฮ้ย
ไอจีนนี่มันจะเอาไงวะ ไอจีนนี่มันจะเอาไงวะ
มันจะฟาร์มเหรอ
แต่ อะไรวะเนี่ย
กดเลยชิกดเลยก็ได้
เออช่างหัวพวกมันเถอะเอาที่พวกมันสบายใจเลย
เออ
<laughs> ไปเลย
อ่ะ ทีมนะ
ปิ้ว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 ว้าว เย่เข้าเกมไปเลย
โอ้ย
เอ้า
เอ้าเฮ้ยฮัลโหล เลนล่างมาดูโอนะ
กูขอโซโล่นะ กูขอโซโล่นะ ไม่งั้นกูเก็บอันนั้นไม่ได้กูเก็บคีป
เอ้าเลนล่างมันดูโอนะเฮ้ย
ก็ใช่ไง กูก็คงต้อง
เจ็ดฟาร์มสอง
ปล่อยพวกมันไป เดี๋ยวพวกมันรู้ตัวเดี๋ยวมันก็เปลี่ยนเลนกันเอง
รู้ตัวเดี๋ยวก็เปลี่ยนอะไรกันเอง
<laughs> อะไรตรงกลางวะล่ะ
โอ้โห
<laughs> กูเห็น
โอ้โหเดินมาอย่างนี้
อยู่ดีแม่งก็โผล่มาสองตัวเลย
มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะอย่างเดียว
กลัวมาเยอะ
อืมใช่มาเฟียไม่ได้กลัว
ฉลามแม่งหาเรื่องกู
มันควรมายืนกลางไม่เหรอสลัก
อืมมันหาเรื่องกูแล้วมันก็ใกล้ตายแล้วมันกลับบ้านไปแล้วฟิกหนีแล้ว
ดีซีน ออกมาปาดเอาเลือด เฮ้ย
Big Stupid ฉลาม Big Stupid Shark Fucking stupid
โอ้ยนิดเดียวโอ้โห ปัญหาคือมันฟาร์มสองในปัญหา
อืม
อืม
meta ใหม่ meta ใหม่
เยี่ยมไปเลยไม่ตามใหม่ แล้วเราจะแพ้ไป
ใช่ meta ใหม่ ไม่แพ้หรอก meta ใหม่ไม่เคยแพ้ meta
ไม่อยากจะเชื่อ
ใหม่ never die meta ใหม่ never die
โอ้ my god
ฉลามไม่งจะหาเรื่องกูไม่ให้กูกลับบ้านเลยแต่
ตรงนี้แหละ
เห็นกูรีคอจะเดินมาตีกูอะแค่ท่าวิ่งก็น่ารำคาญแล้ว
อุ๊ยโดนคีปโดนคีป รออยู่รออยู่ แม่งเอา carry มายืนกลางแม่งโคตรปัญหาเลย แล้ว mage ก็เดินป่าเล่นอย่างเมามัน
มึงสู้ไม่ได้ มึงสู้ไม่ได้
อืม
โอ้แม่มังกรมาหากูมันเปิดอันติใส่กูไว้
โอ้ยเกือบตาย
เปิดอันติใส่กูแล้วกูอยู่ใกล้ป้อมมากเลยมันก็ตีกูไม่ได้แล้วมันก็เดินกลับเข้าป่า
ฉลาดนี่ อยากได้กลางสักคนอ่ะ
อยากได้กลางสักคนอ่ะ
กูไปไม่ได้ตอนเนี้ย
จริงมันเกือบตายหลายรอบแล้ว
มันเกือบตายหลายรอบ
ตอนนี้ดาเลียตรงข้ามมันรวยก่อน
นี่ดาเลียตรงข้ามมันรวยก่อน
กูเก็บสแต็กอย่างเมามัน
ก็เข้าใจนะว่า
ก็เข้าใจนะ
แก๊งต้นเกมแรงมาก
แก๊งต้นเกม
มานากูเกลี้ยงอะ กลับบ้านดีกว่า
มีวอร์ดว่ะ
Executed. The dragon has spawned. Enemy slain.
อุ้ยชามเกือบโดนชามเกือบโดน
เกือบโดนคือไม่เดินครับ
ใช่
ใช่
Attack this champion.
Killing spree. Ally slain. Killing spree.
ได้ได้ได้โอ้โห
Shut down.
เดี๋ยววันนี้แหละเทพตาละ
เดี๋ยววันนี้แหละเทปตาละ
เทพซ่า
เฮ้ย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 ไม่เทพตาละไอ้
เฮ้ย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  ไม่เทพตาแล้วไอ้
เทพซ่ากูกำลังเทพซ่ากับฉลามเลย
You have slain an enemy.
แทบตายเลยทีเดียวเชียว
เฮ้ยจะเอาให้ได้เลยอยู่ว่ะ
ให้ได้เลยอยู่
Engage.
มันเผาไหม้ใส่กู
Engage.
ใครเขาทัก Discord กันตอนนี้
ไม่รู้
น่าจะปิดการแจ้งเตือนไว้ มาทีเดียว 2-3 อัน
Enemy slain.
เราไม่มีซับเหรอวะ
สแต็กกู 88แล้ว
เราไม่มีซับหรอ
ไม่มี
เลยมีเป็นซับ
เลยมี
ไม่รู้ แต่สแต็กกูสูงมากตอนนี้กูฟาดฉลามแทบหัวแตกเลย
Ally slain. You have
โอ้เชิต
แตกไปอีกรอบแล้ว <laughs>
slain.
แม่มังกรมีอันตีนะ
Rampage. Enemy killing spree.
Rampage Killing Spree
The Rift Herald has spawned.
จัดดาว
ลิฟเกิด ไปปักวอร์ดแถวลิฟไป
วอดหมดแล้ว
รวดหมดแล้ว
ขี้เกียจเดินนะ
ไม่รู้
ถ้ากูทุบป้อมเสร็จเดี๋ยวกูไปแล้วกัน กูไม่รู้ว่าฉลามมันจะงอนกูยัง
ไม่รู้
กูตีมันตายไป2รอบแล้วมันตีกูไม่ค่อยเข้าเลยเพราะกูเก็บสแต็กมาเยอะมาก
ปาไม่ทำหน้าที่เลยอะ
Top turret is under attack.
XD แม่มังกรมาหาเรื่องกูไอ้อะ
โอ้ จริงไหมล่ะ
ฟาดแม่มังกรโคตรเจ็บเลยบอกเลย
You have been
โอ้โห กูน่าจะ กดอันติให้ไวกว่านี้
Top turret is under attack.
ปลามันอยู่ล่างนี่หว่า
On my way. Engage.
เฮ้ยลี ซิน
Attack the Rift Herald.
โล เอ้า ถ้าลีซินมาตีลิฟต์มันก็ได้อยู่นะ
<laughs> มันไม่ตีอะดิ
แม่มังกรอยู่ล่าง
ประเด็นคือมันไม่ตี มันเดินกลับขึ้นไปแล้ว มันไม่อยู่แล้ว
อดตี มังกรจบเลย
Bottom turret is under attack. Middle turret is under attack.
อ้าว กินผลไม้แสนอร่อยกูอีก
Enemy slain.
ไอ้เหี้ยฉลามนี่นะ เดี๋ยวมึงได้รู้ดี
Enemy slain.
เดี๋ยวมึงได้เจอ มึงได้เจอดี
Shut down. First turret destroyed.
โอ้ย
กูฟาดบ้านมึงทีเดียวเนี่ยอ่ะกูฟาดบ้านอู้ยะอุ้ยะ มึงหยุดเลยไอ้ฉลามมึงหยุดเลยไอ้ฉลาม จะหาเรื่องกูไอ้เหี้ยแล้วก็หนีกูไอ้
Double kill. Ally slain.
อู้ไอ้ฉลามนี่นะ เก็บสแต็กให้มันดีกว่า
เฮ้ย รีบเหรอรีบเหรอ
ฮะลิฟต์ไหน
โอ้มันตีวะมันตีวะ
Unstoppable.
กลับบ้านไปไอ้ฉลามกูตีป้อมมึงแตกแน่
โอ้ยเชยถูกช้ำ ลีซินโอ้โห
เดี๋ยวกูจะไปช่วยมึงละ กูได้ไปช่วยมึงละป้อมล่าง
ลีซินหนี
ป้อมล่างแตกละ
ตายตายตายติดเจ็ดที่คู่
ตายแน่
เอเซียลเข้าโอ้ตายเอเซียล
ตายแน่ <laughs> หยุดเลย
รอดว่ะรอดว่ะ
หยุดเลย กูมาแล้วหยุดเลย ไปไหนสองตัวเนี้ย ไอ้เหี้ยสองตัวนี้นะ
แบ็คโลสแบ็คโลส
ไม่ต้องวิ่งอาลีโอ้โหอะไรวะ
เย่แล้วเย่แล้วบอมลาง
เดี๋ยวกูไปแป๊บเดียวแหละ
เดี๋ยวอยู่อ่ะ
แป๊บเดียวแหละ มันตีไม่แตกหรอกมันก็แค่ฉลามตัวหนึ่ง รอมาเตะไล่มันมา ไม่รอดละ ไม่รอดละ
เฮ้ยมังกรมังกรมังกร
แม่มังกรหนีเลย
มังกร
แม่มังกรบอกกูไปดีกว่า What's up What's up bro
วัสับ
ฟาดแม่งฟาดแม่ง
เซเลเปอร์เซเลเปอร์
ปาง สวย
เฮ้ยมังกรมังกรมังกรบินมังกรบิน
กูเปิดล่างละ
แตกแตก
หาย
แตก
หายไปในพริบตาเลยมันหายไปไหนวะ
โดดมาไม่เท่าไหร่หายไปเลยหายไปเลย
แม่งกระโดดเข้ามานึกว่าจะหล่อเท่นึกว่าจะอยู่นานหน่อย หายแวบเลย
รับตีนรับมือหน่อยไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยเลย กูว่าป้อมล่างกูไม่น่าทัน
ไม่ทันไม่ทัน
ทันอยู่ทันอยู่ ใครมัน ทักเก่งใช่ไหม เวลากูไม่เล่นนี่ไม่มีอะไรสักอย่างเงียบกริบป่าช้า ไปกันนี่หว่า ไงฉลามมาตีกับกูนี่ไม่ต้องไปไหน ปาบ
อุ้ยจะโดดอยู่แล้วจะโดดอยู่แล้ว โอ้ให้เลือดหน่อยก็ไม่ได้
ไม่ให้ มึงลาดกูไปหลายตัวแล้ว
เอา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  อะไรเนี่ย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 
อะไร อะไร
ไอ้นี่มาลัด มังกรว่ะ
อ้าวแม่มังกรมาอีกแล้วปึ้ง
โอ้ยโดนเผาจบเลยจบเลย
โอ๊ยโดนชาม
โอ้เชียดโอ้เชียด
หาเรื่อง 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 อู้ไปดีกว่า หนีไม่ทัน ตาย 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 พวกโง่อยู่ไม่มีแท้ง
ตาย
พวกโง่อยู่ไม่มีแท้ง ตาย
ไม่มีกูไงเอ้าได้หนึ่ง
ไม่มี ไม่มีมึง ไม่มีกู ไม่มีไดอารัสไม่มี Nasus
แบ็กโรดมาแล้ว แบ็กโรดเข้าดิเข้าใส่มา
ใครหนอ
ใส่สักคน
คนในดิสเหรอ
ใช่
ทันทีที่คุณเข้าสายนี้ คุณได้ยอมรับที่จะโดนอัดเสียง
ใช่
เพราะเคกมันก็ขึ้นอยู่แล้วว่ากำลัง record อยู่ Now เฮ้ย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 แม่งเปิดกันนี่หว่า
โอ้
โอ้ยตีกูขอโทษ กูไปช่วยไม่ทัน
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่ง
เอสเรียวยืนหลังแต่มันไม่เข้าเลย
หายไปไหนกันหมดวะ แม่งหายไปไหนกันหมดเนี่ย
กลับบ้านกลับบ้าน
มึงดูแอนนี่เลือดเต็มเลย แทนที่จะมาช่วยกูอ่ะ
ฉลาด ฉลาดยิงไปไม่โดนหรอกไอ้ไม่โดนเลยไม่โดนเลย
ไอ้เหี้ย มันมาช่วยกูแม่งได้หมดแล้วน่ะ ลีซินกระทืบฉลาม ฉลามมีประโยชน์ไหมในเกมเนี่ย มันโดนกระทืบบ่อยมากเลย
อืม มีแค่โดดไปโดดมา
<laughs>
ดาเลียสไล่ลีซินอยู่
ฝ่ายตรงข้ามอยู่ไม่เป็นสุขเลย อ้าวแม่งมากันแล้วนี่หว่า
ตีลิฟไป
กูจะปล่อยให้พวกมันตายบ้างไอ้เหี้ย
ตีลิฟตีมังกร
<coughs> บารอน
ลารอนก็ได้
ไปไปไปมังกรมังกร
โอ้โหไม่ได้
ไม่ได้
มันดันกลับมันดันกลับไม่ได้ไม่ได้
ทำไม
ไม่ได้ไม่ได้
งั้นก็ล่อมันออกมาไกลๆกว่านี้หน่อย ไม่งั้นกูไม่เข้า
โอเค
ฟาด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 
ไอ้เหี้ยอันตีไม่ทันเลย
ฟาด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 
โอ้ไม่ทันละ
แม่มังกรหาเรื่องก
โอ้ได้อยู่โอ้โห
ู
ถอยถอยถอย ปลามาปลามาปลามา
สวน ไอ้เหี้ยแม่มังกรแม่งโคตรหิวอะเลือดแม่งตัวเองแม่งก็เหลือน้อยก็รู้ว่าอยู่ว่ากูฟาดแรง
มันนี่
<laughs> โดนฟาดเข้าไปที่หัวไอ้สัส
จบแล้วจบแล้ว
ปง ปง
โอ้ล่างแตกล่างแตกไม่ทันแล้ว
Attack this champion.
ไม่ทันป้อมไม่เป็นไรกูไปเอาฟิตหน่อยก็ได้
Bottom turret is under attack. Turret lost.
ป้อมหายไม่เป็นไรขอฟิตสักตัว ขอปลาย่าง อยู่ไหม
หาย รวยรวย
Middle turret is under attack. Ally slain.
สงสัยจะเข้าผิดจังหวะไปหน่อย <laughs> สงสัยจะเข้าผิดไปหน่อยวะ
Double kill. Rampage.
บนบน
Attack the turret is under attack. Top turret is under attack.
อืม เก็บไปเลย
Past is a tapestry.
อื้อหือแม่มังกรโดดมา โอ้โหหล่อเท่หล่อเท่เกินหล่อเท่เกิน
Burdens sleep best in their tombs.
ฮัลโหล
ฮัลโหลโลโล
โอเค เขาเปิดกันแล้วเปิดเลย
ไปแล้วเหรอไปแล้วเหรอ
เปิดเลย กูเปิดอันติแล้วบอกให้เข้าเลย
สโลว์ตาย
เข้าคือเข้าครับ เข้าเป็นเข้า
จังหวะเมื่อกี้แม่งเข้าไปไม่เหมือนใครเลย
เข้าเป็นเข้าครับ
จังหวะที่แล้ว
คราวแล้วมึงไม่อยู่ กูไม่เห็นว่ามึงไม่อยู่ กูก็บ่นตั้งนานว่าเข้าคือเข้า แต่ก็เก็บได้หมดอยู่ดี
Ally slain.
Between life and death lies immortality.
ปีต่อไปวะ
อาลี <laughs> อาลีไม่ยอมกลับได้ไอ้กลับบ้าน ตายแน่อาลี
ปีต่อไป
หมาเก้าหางจะโดนหมาใหญ่ตุ๋ยอะ วิ่งหนีไม่ทันแล้วอาลี ชามกูก็หนีไม่รอดหรอก ปัง
You are unstoppable.
ปัง ฝ่ายตรงข้ามหายไปไหนหมด
Slain. Shut down.
กูเก็บมา200แล้วเนี่ย Nasus กู
Sleep best.
Bottom turret is under attack.
วิ วีแม่มังกร
Ally slain. You are dominating. Bottom turret is under attack.
เราไม่คู่ควร เราไม่คู่ควร
ก่อเกิดกูมาแต่กูยังไม่ออก
Spree.
แต่อารัตเข้ามาทำไมวะมาให้กูฆ่าฟรี
รอที่
คือตัวอื่นเลือดน้อยก็จริงนะเว้ยแต่กูยืนอ้วนอยู่ไอ้เหี้ยเลือดอู้ฟูอู้ชี้ไต่เลยแล้วกูก็ฟาดแรงสัส
Turret lost.
ๆอ้าวแม่มังกรมาไอ้เหี้ยแม่มังกรหาเรื่องกูแอะอันติก็ตีกูไม่เข้า
แต่ระวังพื้นมันนะเว้ย
เปิดอันติฟาดอู้อู้อู้ไปละ
พื้นมึงแรงกว่า
ไปละ
Is part of a cycle.
Enemy turret destroyed.
เทพ Nasus
นาสุด
Awaits.
เทพนะ นานๆทีกูจะแพ้ ต้องทีมโง่จริงๆ
Group.
<laughs> อาลี
Enemy slain.
น่าสงสารว่ะ
แห้งเลย บอดเปล่าบอดเปล่าบอดเปล่า
แกล้งตายไป
Past is a tapestry of
เหมือนบอท
อาจจะเป็นบอดก็ได้
Ally slain.
อาเรียอาเรีย
มัน ทั้งทีมนี่บอทไปเนี่ยโอ้โห
ใช่ใช่
ไม่ทั้งทีมมัน ถ้าขอ PVP
สกอร์อย่างเน่าเลย
มันก็เหมือนที่เราเน่าไปบางทีอะไรนะ
ผลจากเมื่อวานเหรอเมื่อวาน
อืม เขาตีกูไม่เข้ากันเลย อุ้ย ฟาดไดรัสอย่างเจ็บ ฟาดป้อมแม่งไงฟาดอะไรไม่ได้ฟาดป้อมแม่งไงหมีตีป้อมอยู่
Destroyed. You are
ตาย
วางบ่อวางบ่อตายเลย วางบ่อตายเลย
โอ้โอ กูเปิดอันติแล้วเข้า
Slain.
หนีถอย
Ally slain.
กูบอกเข้าคือเข้ากูบอกถอยคือถอย
มีคนหนีไม่ทันเลย
เข้าคือเข้าถอยคือถอย <laughs> ชี้รอด <laughs> เขาไม่ฟังกู เขาไม่ฟังกูว่าบอกว่าถอย
Past is a tapestry of what lies ahead.
เดี๋ยวได้แล้ว stack กู244แล้ว carry สองตัวข้างบนหน้าเอา
Burdens sleep
Attack the Nexus.
หวังว่ากูจะไม่โดนกระทืบ
เน็กซัส
เฮ้ยจิงจิงอยู่จิงมา
จริง
จิงมันเอากู
ยิงแรงด้วยยิงแรงด้วยยิงแรงด้วย
จิงมันเอากูจิงมันแรงชิบหายเลย
<laughs> อันตีเลยทีเดียวอันตีเลยทีเดียว
ถ้ากูไม่ ulti กูไม่รอดอะบอกเลย
อืมโคตรแรงอะเมื่อกี้โคตรแรงอะ
No dawn comes without darkness.
กูไม่ได้เดินไปหามันด้วยซ้ำกูกำลังเดินไปกูก็คิดอยู่ อัลล่า อู้หลาล่าแม่หมาน้อย <laughs> ปล่อยแม่มังกรเดิน วัดซับแม่มังกร จะหาเรื่องกูเหรอมั่นใจแล้วเพื่อน มั่นใจแล้วเพื่อนมั่นใจแล้วแม่มังกรแม่มังกรหาเรื่องกูเหรอ หืมแม่มังกรหาเรื่องเปลี่ยนใจแล้วลูกเปลี่ยนใจเหรอเปลี่ยนใจเหรอ มันเปลี่ยนใจอะตีฟาดมันดิเออ
เอ้า พลิกกู
Turret is under attack.
เสียอะไรไม่เราเสียพริกไอ้เหี้ย
เสียอะไรไม่เราเสียพริก
No dawn comes
โคตรเสียใจเลย
โคตรเสียใจ
เสียพริก
darkness.
ไอ้ดาเลียนหาย
ไอ้ดาเลียน
อืมแม่งหายแวบไปในป่าเลย
หาไม่เจอเลยไม่เจอเลย อ๋อตกใจหมดตกใจหมด
พอดี ขอเก็บ stack สักตัวสองตัว
ไม่ให้ อยากรวยอยากรวย
อยากรวยอีหว่า เดี๋ยวนะมึงเดี๋ยวนะมึง เสร็จกู
แต่คีมใหญ่ก็โอเคไหมคีมใหญ่ก็โอเคไหม หรือคีมป่าตัวใหญ่ก็โอเค
แรงเกินไอ้เหี้ยจิง ไอ้จิงแรงเกิน ถ้ามึงไม่เข้ากูไม่เข้า
อืม
ปักวอร์ดนั่งส่องไป <laughs> อยู่หลัง <laughs> อยู่หลังป้อมปราการ
มันไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอกมันไม่รู้หรอก
มันไม่รู้มันไม่รู้
เดี๋ยวดึง
มันไม่มีวอร์ดตรงนี้
ดึงข้ามกำแพงได้นะกำแพงได้นะ
ถ้ามันเข้ามาใกล้พอนะ
เออดึงข้ามกำแพงเอาข้ามกำแพง
มันเดินไปแล้ว
And death lies
อู้แสบ <laughs> แสบ
ฟิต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 
เฮ้ยแม่งอยู่กันเต็มเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้วลากมากินแล้วเมื่อกี้ตัวนึง
ถอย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 
โอ้โหขนาดนี้โอ้โหโอ้โห
เปิดไหมเปิดไหม เปิดไหม
โอ้โห
เปิดไหม
แม่มังกรล่อแม่มังกรอยู่ล่อแม่มังกรอยู่
โอเคล่อมันมาล่อ
ฮะ
มันไม่ตามเหรอ
ฮะ ลีซินตายลีซินตาย
เอ้าหาย มันอยู่กันเต็มนี่เลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ๊ะเปิดเลย
เชี่ยวโอ้โหเชี่ยวโอ้โห
เปิดแม่งเลย
ได้ไวอะไวอะไวอะ
เปิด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 
ไวเหรอ ได้หนึ่ง
ไม่ไหวได้ไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหว
ชิบหาย
โอ้โห
กูจะฟาดจน
อุตส่าห์ใส่สแต็กนั่นนะ
กูจะฟาดจนเลือดเม็ดสุดช้ำเมื่อไหร่ไปละ กูจะบอกว่ากูว่าจะบอกว่ากูจะฟาดจน เลือดหยดสุดท้ายแต่ว่า
มึงฟิกออก
ตามนั้นตามนั้น <laughs> ตามนั้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเค
เย่
เอ้ยมันเอาอันนั้นดีกว่า
เย่เย่
ไอสัตว์มันฆ่ามังกรได้ก่อน ไง ไงมัมมัมมัมมังกร ฉลามเอาเหรอฉลามเอาเหรอ
เฮ้ยฉลามเริ่มแรงแล้วนะเฮ้ย
แรงจริง
เอาได้เรือจบแล้วจบแล้ว
แต่กูแรงกว่าแต่กูแรงกว่า
เอ้ยโอ้โหมันมีเพื่อนโอ้โห
อู้ อู้ อู้ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว
มันมีเพื่อนมันมีเพื่อนมันมีเพื่อน
ไปเร็ว อย่างน้อยกูก็ได้มัน
ได้เลือดได้เลือดไม่ตาย
กดอันติลั่นเลยทีเดียวเมื่อกี้ถ้ากูไม่กดอันติกูก็รอดแล้วนะแต่ช่างมันเถอะ
อืม
อีกอย่างกูมีเกาะเกิดกูกลัวอะไรวะ
มันจะรอซ้ำมาดิกลัวแค่นั้นแหละ
โง่ กูโง่เออ แต่มันก็ต้องเดินอ้อมกำแพงมา ช่างมันเถอะ
ใช่
ทำไปแล้วเว้ย
อืม
หาสิ่งที่กูต้องทำต่อไปก็คือหาเรื่อง มันตีบารอนมันตี
อยู่ปลายขวานโคตรแรงอ่ะ
มันตีบารอน
โอ้โหไปตีบอลลอนกัน
ตรงกลางไหม เปิดแม่งเลยเนี่ย มันมาแล้ว
นี่เนี่ย
มันมาแล้วเปิดแม่งเลย ฟาดแหกฟาดแหลกฟาดมังกร อุ้ยเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยจริงมันยิงกู ทำไมไม่มีใครตาม
อุ้ยอุ้ยตายตาย
ทำไมไม่มีใครตามโอเคกูฟาดแล้วฟาดแล้ว
เอ้า
เจ็บ
รีไวโด
<laughs>
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
รัน
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
กูตีป้อมแล้ว
ดูดเลือดกีบต่อ
ไปแล้ว
แตกแตกจบจบ
กูตีเน็กซัสแม่งละ <laughs> กระทืบเน็กซัสสุดยอดไปเลย
กว่าจะชนะ
โอเค ดูมันทักมากันโอ้โหดูอ่าอู้ไปดีกว่าได้คลิปละไปดีกว่า
ได้ไปชนะครั้งแรกของวัน
ได้คลิปละ
Like you cut G.